เบียร์ลาวเบียร์ของคนจริงใจ
ไป ทั่วทางที่มัน ในจิตใจเอาสดชื่น ได้ยืนอยู่ ทานเหล่านั้น เกียรติในประวัติศาสตร์ มอบชีวันเสิร์สู่สาดลา อ้าวยกจอกเด้อ สิได้จัดระบบสามัคคีได้ป่ะ
แม่นแม่
ก็หยอกกันกันไปได้ก็แม่นเนาะเอ้าสบายดีว่าบุญเผย แม่นผู้นี้บ่ลูกผู้ชายเนี่ยผู้นี้ครับ ว่าแต่แกครัวได้พี่น้อง
ผู้ชายแต่ว่าข่อยบ่ได้
บอกเกี่ยวว่าจะบอกเกี่ยว
มันมีเครดิตเทือนเลย
เดี๋ยว อ่าพี่น้องเลยเนาะ ตัดภาพมาทุกคนเลยเนาะ ก็อยู่ ถนนหนทางพี่น้องเลยเนาะ อืม หรือว่าภาษาเวียดกระเดืองพี่น้องเลย ทุกคนเดืองเด้ภาษาเวียดนี่ ภาษาไทยเพิ่นว่าถนน ภาษาลาวหนทาง ภาษาเวียดนามเดือง เดืองโส อ่าเดืองโสจินอันนี้พี่น้องเลยเนาะ เดืองโสจินก็แปลว่าเส้นทางเลขเก้าพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ อ่าเที่ยงครึ่ง พี่น้องเที่ยงครึ่ง อ่า ทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเบิดกะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของตุสิทธิหักแพงเบิดสู่ขู่สู่คน เบิดสู่หมองสู่บอลพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่อาณาฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นอ่าอยู่ทางอ่าโดยเฉพาะก็อยู่ทาง อเมริกา ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่า ทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่ทั้งพ่อทั้งแม่และก็ทาง อ่าเอื้อยอ้าย เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมหลายเนาะ อ่าช่องตุสิทธิ์ก็อยู่ทางอเมริกาเพิ่นก็ทักทายมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อยู่ทั่วทุกมุมโลกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่อง YouTube ตุสิทธิ์ปันสุขหรือว่าพ่อๆกันกับตุสิทธิ์ปันสุขพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อๆกัน เมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สิมาแจ้งก่อนเด้อพี่น้องแจ้งข่าวเรื่องเฮือนน้องหมายก่อนอันดับแรกเนาะก็ถือว่า อันนั้นล้มกับลุงแก้วเพิ่นอ่ามือ มือสองมือก่อนเนาะสองมือก่อน อันตุสิทธิ์ให้ สร้างไม้พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นสร้างไม้ และเพิ่นขอยกเลิกเนาะสองมือก่อนและมาอ่า เพิ่นว่าอีกสองมือเด้อนะพอดีมาเป็นมือนี้เป็นมือที่สอง อ่า กะพอดีว่า ทางตุสิทธิ์นี่ อ่าไปไปเฮือนน้องไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่า ไม่เพิ่นยังอันนั้นบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เพิ่นยัง บ่แล้วเบิดแล้วก็อีกอย่างนั้น ผู้ที่เจ้าของห้างขายไม้เพิ่นบ่ว่าง มื้อนี้เพิ่นว่าขออภัยนำขอโทษนำเวลาเพิ่นว่า เพิ่นว่าขอเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเพราะว่าตุสิทธิ์ก็ สิมาแจ้งพี่แจ้งน้องแล้วก็แจ้ง ว่าทุกคนเนาะที่ติดตามแล้วก็แจ้งอ่า พ่อแม่แน่อยู่ทางอเมริกาเนาะยัน อ่าทางอีพ่ออีแม่ว่าอ้าวคือสองมื้อฮอดกำหนดแต่คือยังบ่ไปซื้ออยู่ลูก <laughs> แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นบ่อันนั้นดอกพี่น้องเพิ่นบ่ยากพ่อกับแม่ ของตุสิทธิ์นี่เนาะ อ่าเพิ่นสิเพิ่นแบบว่าบ่ได้บังคับแล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแต่แต่ว่าตุสิทธิ์เองนี่แหละก็กังวลใจหรือว่าก็อยากเร่งให้มันแล้วเนาะ อ่ากับพอดีแจ้ง เอฟ ซี เนาะหรือว่าทุกคนเด้อพี่น้องเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเพิ่นสิอ่า อ่าจัดการให้เพิ่นว่า เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องหยังตุสิทธิ์พร้อมเบิดเลยเด้พี่น้องพร้อมเบิดทุกอย่างเนาะ อ่าเพิ่นว่ามื้ออื่นพอดีตุสิทธิ์ก็บ่ได้ปะอ่ากลับมาเนาะพี่น้องเนาะว่าง่าย ก็ได้สิถ่าย อ่าคลิป เปลี่ยนบรรยากาศ เนาะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง <laughs> เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศอ่า พาทุกคนไป เบิ่งไปชม อ่าดีแซม อ่าดีแซมอ่าบ้านโต้ย เนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่าหญ้าหญ้าเหมยห่างเหมยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มือหญ้าเหมยหรือว่า พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปชม งานขึ้นห้านใหม่ของหมู่ข่อยพี่น้อง <laughs> อ่าหญ้ามือ มือห่างมือห่างเหมย กัวบ้านโต้ยแปลว่า แปลว่าเปิดห้านใหม่ นะพี่น้องของหมู่ข่อยพี่น้อง <laughs> เรียกว่าภาษา เวียดนามเนาะอย่าลืมพี่น้องเอ้ย ว่าภาษาเวียดไปนำ กะ สิพาพี่พน้องไปเบิ่งไปชมเนาะ อ่าไปเบิ่ง อ่า ไปเบิ่ง ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นห้านใหม่นะพี่น้อง ขึ้นห้านใหม่ของ อ่าหมู่ตุชิตเนาะเดี๋ยวสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อ่าผู้พอดีแวะมาเหี่ยวอยู่ปตทพอดีเห็นทางบ่เซนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านะพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ งุงิดงุงิดงุงิดอยู่เฮ็ดจังเด้อะนะ
เออ
สบายดีเด้
นี
อ
่
อ่า
เล ย
เฮ็ดเป็นหยังกันอยู่กับไผนี่นะ
แล้วว่าจะมากาแฟ ถ้าว่ามันเผยมันมาซื้อมันซื้อกาแฟอยู่
เออมาสองคนบ่มาจากคน
สองมานี่
อื
กำลังกำลัง
พากันไปทางไหนมือนี่นะ
ว่าสิ ไปสั่งสังกะสีให้เอ้ล่ะ
อ๋อบ้านพ้นสิม
ด้วยแล้วมันสิบ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วบ่เบื่อเจ้าลูกผู้ชายเคลียร์แล้วบ่
แม่แม่
ก็หยอกกันกันไปได้บ่แม่นเนาะเอ้าสบายดีว่าบุญเผย แม่นผู้นี้บ่ลูกผู้ชายเนี่ยผู้นี้ครับ ว่าแต่แกครัวได้พี่น้อง
ผู้ชายแต่ว่าข่อยบ่ได้
บ่เกี่ยวว่าจะบ่เกี่ยว
มันมีเครดิตเดือนเลย
เออ เดี๋ยวไปเนาะสบายดีพากันลงพ้นชิมบ่
โดย
หาน้องเสียน้องอย่างนั้นเนาะ
ไปแล้วว่าจะไปนั่นแล้ว
อืม
กำลังออกมาแต่เวียกกำลังออกมาแต่หน้ากินนี่
เห็นบ่แสนเห็นคลิปออกมาว่ายืนยันตัวตนเฮ้อออกมายอมรับแล้วป่ะดิ
เอาแสนบ่ที่
บ่แสนว่า กลับไปเบิ่งคลิปดูแม่นเนาะอ่าอ่าอ่า สิพากันไปนะบ่
แต่ว่าเรื่องนี้เคลียร์อ่า แล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่เกี่ยวจะมาบ่เกี่ยวบานจ้ะอ่าแต่ว่าปัจจุบันโคกเนาะ
เยอะเนาะ
เอา
เออ
เอาถือว่าจบลงไปเนาะบ่แสนเนาะ
จบไปแล้วมีแต่เอาเขาก็ทำความดีต่อไป
ทำทำความดีต่อไปจะมาเนาะพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้มาเที่ยวบ้านเฮาบ่เดี๋ยวนี้
จังว่าบ่ได้บ่ได้มาช่วงนี้
โอ้
แล้วก็มันมาเพิ่นก็สิแจ้งมาก่อนอยู่
เอาเอาเอาเนาะเอาโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อเด้อแสนสบายดีเด้อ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  พี่น้องเลย เอาโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง อ่า อ่าพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอดีพ่อกันกับบอแซนพี่น้องเลย <laughs> บ่หยอกว่านัวหัวมวนกันพี่น้องเลยเนาะนี่แหละบอแซนกับตุชิตกะถือว่า เฮือนน่ะปิ้นหน้าใส่กันเลยพี่น้องเลยเนาะ ยกตัวอย่างว่าบอนตุชิตนั่งนี่รถนี่เฮือนตุชิต เซเว่นนี่ก็เป็นเฮือนบอแซนพี่น้องเลยเนาะ อ่าก็ถือว่ามีหยังมีอย่างทั้งพ่อทั้งแม่กะหอดถึงกันพี่น้องเอ้ยวันชะเนาะ อ่าบ้านไก่เฮือนเคียงเนาะสำญาติพี่น้องกัน มีอย่างกะหาการปรึกษาหารือกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ส่วนหลายก็บ่ได้อ่า แบบว่าสู่อันนั้นกันดอกมีแต่ยามเศร้ากับยามแรงจึงเห็นกันเพราะว่าตื่นเช้ามาก็ต่างคนก็ต่างแบบ ง่ายๆกันไปทำความดีพี่น้องเอ้ยเนาะว่าท่านแหละพี่น้องเอ้ยเอาก็ เดี๋ยวตุชิตสิ ไปอ่าเฮือนงานบุญก่อนได้บัดนี้เนาะพี่น้องขึ้นห้านใหม่ก่อนเนาะเดี๋ยวบัดฮอดพุ่นตุชิตจังสีทายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตุชิตกดไลค์กดแชร์และบ่ข้ามโฆษณาให้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจึงจะไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันป้าพี่น้องเดี๋ยวตุชิต อ่าลงไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทุกคน ตอนนี้ตุชิตก็ได้มาฮอดจอดถึง งานบุญหรือว่าเฮือนบุญ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไอ้เนาะแกชิเมน อ่าจัดกันแบบอบอุ่นนะอันนี้เนาะ อันนี้ละว่านี่พี่น้องนี่ อ่า อันนี้พี่น้องไอ้เนาะ อ่าเถอะ จอดกันอยู่นี่เลยจอดรถนี่เนาะ เฮ้ยเจ้าของงานเพิ่นขวักมือแวบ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 อยู่พี่น้องใส่เสื้อขาวมาเนาะ เออเตอะ มีบอลจอดรถจบเจียพี่น้องเลยเนาะ อ่า อ่าจ้ะพี่น้อง ฮอด พี่ละได้บาทนี่เนาะ ก็ทีนี้แต่ เตรียมเงินเตรียมคำไปผูกแขนในหมู่พี่น้องเลย <laughs> กฎเกณฑ์มันแบบนั้นได้พี่น้อง เนาะ อืม อ่าเตรียมเงินเตรียมคำผูกแขน พี่น้องเอ้ยเนาะผูกแขนให้กัน ฮีตของประเพณีลาวเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง บัตรอ่าบัตรบัตรงานตุชิตนี่ก็ได้บอกได้บัตรนี่พี่น้องบอกคืนนะผูกแขนลูกสาวเด้อาจจะได้บอกคืน อ่าว่า อ่า บัตรผูกแขนเนาะบอกคืนหมู่ก็ไปผูกเฮาคืน สีนะมันกะว่าง่ายกะ อ่าเฮา ไปทางใดก็มีแต่หมู่แต่คู่แต่พักแต่พวก มันก็ดีพี่น้องผู้นี้นี่เป็นท่านหมอพี่น้องผู้นี้เนาะ ถือว่าเป็นท่านหมอท่านหมอ อ่าความสวยความงาม หมอศัลยกรรมผู้นี้เนาะเป็นอ่าผู้ชายพี่น้องเลยเนาะ อ่า ไปพี่น้อง อ่าคนก็ยังมาบ่หลายเนาะเพราะว่า อาจสิเป็นรอบแรงเนาะเพราะว่าเว้นเว้นซำนี้ก็ บางคนก็ ยังคาเวียกคางานเพราะว่ามันเป็นมื้อวันพฤหัสเด้พี่น้อง มันเป็นมื้อเหตุการณ์แน่ เนาะ เอาต่อไปแม่น ตุชิตสิบ่ได้ อ่าเปิดเสียงให้เบิ่งได้บัดนี้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงแล้วมันดังมันอึกกระทึกมีแต่สิอ่า ภาคภาคเสียงภาคเสียงเอาบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคปะพี่น้องลงไปทำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยอ่ะ
แจ้ง ในแสงประกายอาบทับไฟ ทั่วทางที่มัน ในจิตใจเอาสดชื่น ได้เก็บอยู่ ท่านเหล่านั้น เป็นเกียรติในประวัติศาสตร์มอบสิวัตเสิร์ชสู่ศาสตร์ลา อ้าวยกจอกเด้อทางหนุ่มเด้อ เออ สิได้จัดระวงสามัคคีได้บัดนี้ ส่งเสียงเพลงแทนกายพวกอายขออวยพรใส หัวใจน้องนางแนวลาม เมนจะคิดฮอดกันหน้าที่นั้นแนบใจบางบางไกลไกลแต่ใจเคียงกัน โอ้อุดมการณ์เดียวกัน ลาตี เป็นดาวแดง เป็นแสงประกายอาบ ตัวชาติ ในที่เดียวสักซื่อ
เบียร์กินเบียร์ เบียร์เหล้า
เป็นเกียรติในป่าวังการมอบสิวันเสิร์สู่สาดลาวมอบสิวัน
แซ่บแซ่บ
เสิร์สู่สาดลาว อ้าวยกจอกเด้อ
ให้จอกนี่นะให้จอกเบียร์จอกเบียร์
จอกเบียร์ว่ะ
เด็ก
หัวใจ
ยกอีกแล้วยกอีกแล้ว
หากน้องได้ไปบนอายอยู่ เสือเมื่อน้องคุย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
น้องบอก ขออายไปอยู่มานานแสนนาน น้องได้เห็น คงบ่ไว้เมื่อยามจากลา ธรรมชาติเป็นสิ่งสดใส วิไลเด็กดินบ้านป่าเพิ่นพัฒนาไปแล้ว ขวัญใจ น้ำเถินเป็นเหตุสำคัญ น้ำสัตว์เหมือนเลือดประสาทเป็นมาลากุลาแสนงาม พระบาทผู้สัง ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตยังมีวัด
คำสีบ่ได้มาบ่
โอ้น้องสามารถสถานที่เที่ยวส
ว่าเมื่อแล้วแม่นบ่
เมื่อเลย
ู
วันวันที่สามสิบสิมาใหม่บ่
ถ้าหากว่าน้องได้เห็น
เอา
คงบ่ไว้เว้นเมื่อยามจากลา
เป็น
ธรรมชาติแสนสื่นสดใส
งาน งานทหาร
วิไลแดนดินบ้านป่า
เป็นงานทหารทุกคนเลย
เพิ่นพัฒนา ไปแล้วขวัญใจ อ้าว
โอ้ให้เลยเนาะ ให้เลยเนาะ ก้อนใส่น้ำก้อน อ่ะเชิญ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 
น้ำเทินเป็นเหตุสำคัญ น้ำสันเหมือนเลือดประสาทเป็นแห่ง
มาไวเลย
กุลา
มาไวเลยบ่ใส่น้ำก้อน
พระบาทโพนสันศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตยังมีวัดป่าโอ้น้องสามารถสถานที่เที่ยวโซ ถ้าหากว่าน้องได้เห็น คงบ่ไว้เว้นเมื่อยามจากลา ธรรมชาติเสร็จสิ้นสดใส วิไลแดนดินบ้านป่าเพิ่นพัฒนาไปแล้วขวัญใจ น้ำเทินเป็นแห่งสำคัญ น้ำสัตว์มันเลือดประสาทเป็นแห่งมลากุลาแสนงาม
เบียร์ลาวเบียร์ของคนจริงใจ คนที่รีบเอาไป มันโง่
อ่ะพี่น้องเลยเนาะ ทุกคน ทักทายสบายดีพี่น้องบัดนี้ ตัดภาพมากะ ออกมาแต่ งานผูกแขน หมู่ หรือว่าเสี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ไป ร่วมยินดีน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเพิ่นเปิดอ่าห้านใหม่ เกี่ยวกับการ เสริมความงาม เสริมความงามพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นแพทย์ ทหารพี่น้องเอ้ย มีสังสรรค์กัน แต่ว่าคุ้มนั่นนี่เป็นคุ้มทหารเลยได้พี่น้อง ทุกคนเป็นคุ้มทหารเป็นบ้านทหารเลยที่ตุสิทธิ์ไปมาเมื่อกี้นี่ <laughs> กลับไปห้อง ห้องเพลงน้ำมาขึ้นไปห้องเพลง อ่าเพลงหนึ่งพี่น้องเนาะห้องเพลงอยู่ถึงเวทีเพลงหนึ่งไปแจม อ่าแล้วก็ผูกแขนเพิ่น ผูกแขนเพิ่นก็มีเงินเนาะทุกคนเนาะ ตามฮีตของบ้านเฮาแหละมันก็ อ่าคือไปหาหมู่หาคู่เฮาก็ ผูกแขนก็เอาเงิน หรือว่าเฮาสิซื้อของขวัญไปก็ได้ก็ดีคือกันบ่เป็นหยังเนาะหรือเฮาสิซื้อเบียร์ไป อ่าแก๊สหนึ่ง อ่าไปมอบให้เพิ่นก็ได้แต่ตุชิตคิดว่าเอาเป็นเงินดีกว่าเนาะเพราะว่า อ่า <laughs> เขาให้เงินไปนะพี่น้องให้ให้เงินไปกันแล้วแต่แบบ อ่าหมู่คู่สิเอาไปซื้อหยังว่าซั่นเนาะอ่า อ่าแล้วแต่แล้วก็หรือว่าเป็นของขวัญก็ดี อ่า กลับไปก็ อ่า ดื่มหรือว่าดื่มเนาะอ่าดื่มอ่าเล็กน้อยพี่น้องไอ้เนาะ อ่าดื่มเล็กน้อยพอดีเป็นพิธี หมู่อ่ามวน มวนกับหมู่คู่พี่น้องไอ้เนาะ อ่า มวนกับหมู่คู่เล็กน้อยแล้วก็ ขอโตกลับพี่น้องไปนั่งอยู่หั่นก็ อืม ประมาณอ่า สองชั่วโมงยี่นี่พี่น้องเลย ประมาณสองชั่วโมง ก็ ไปเจอกับคำซีทุกคนเลยเนาะแต่ว่าบริถ่ายคลิปอ่ามัน มันอึกกระทึกแน่พี่น้องมันเสียงเพลงเสียงหยังมัน มันบ่ได้ยินดอกมันบอกกันบ่ได้ยินดอกเนาะมันเปิดเพลงเปิดหยังอะไรพี่น้องเลย อ่า คำสีบ้านพี่น่ะเด้ทุกคนเนาะก็เป็นเสี่ยวกันเนาะเป็นเสี่ยวเป็นหมู่กัน กับตุสิทธิ์เนาะ ก็เลยว่า <coughs> ขอตัวออกมาก่อนพี่น้อง กะฟ้าวเมื่อแน่เนาะพี่น้องเขาก็นั่งน้ำมูน้ำคูก็บ่ได้เฮิงดอกเพราะว่า อ่าตุสิทธิ์ก็คำนึงถึงเพราะว่าหนึ่งมาเขาก็ มีครอบครัวเนาะ ก็อีตนลูกอีตนเมียพี่น้องเอ้ยเนาะอีตนเมีย เพราะว่าเมียก็เอาลูกถ่าอยู่เพื่อน อ่าเจ็บบาดเจ็บแผลอยู่เนาะเฮาก็สิไปอ่าเฮ้อเฮ้อเฮ้ไป อ่าเรื่องถ่ายคลิปก็อยากถ่ายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้อง อ่าคือเห็นครอบครัวคือเห็นลูกเมียเนาะสำคัญ อ่าบ่ว่าสิตอนอ่าตอนเฮาอ่า สร้างครอบครัวนำกันใหม่ๆตอนที่ยังบ่มีหยังตอนที่ยังขี่รถจักร อ่าเมียเฮาก็อยู่เคียงข้างเฮาเนาะบัดนี้พอเฮามี แน่เฮาสบายแน่เฮาอ่า ขี่รถใหญ่แน่เฮาก็ ต้องบ่ลืมโตหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่แม่นว่าสิอ่า ไปหามีเมียน้อยแสะๆซ้ำๆพี่น้องบ่ได้แบบนั้น <laughs> อ่า มีข่าวแว่วๆมาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องนี้กะ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะกะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นนั่น บางทีนี่ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรื่องไม้นี่คันว่าตุชิตบ่ได้ไปก็สิให้ทาง ลุงแก้วเนาะกับอ่ากับอันนั้น ผู้ขายไม้นะให้เพิ่นเอามาลด เพราะว่า ตุชิตยันได้พาลูก เดินทางไปมุกดาหารพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เอ่อมึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน ลูกนะ เพิ่นอ่าเป็นแบบว่า อัน แพ้อากาศนะทุกคนแบบว่าเป็นเป็นฟดเป็นอ่าพื้นแบบ เป็นตุ่มน้อยๆน้อยๆน้อยๆแดงๆแดงๆนะ ก็เลยว่า อ่าบางทีอาจจะได้ข้ามไป มุกดาหาร ไป โรงพยาบาลพลินอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่า บางทีอาจสิเพิ่นอัน พาเพิ่นไป กวดเบิ่งเนาะว่า แพ้หยัง มันมีอยู่อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องการแพ้นี่ อ่าซาเข้าไปเบิ่งในอ่า YouTube เนาะหรือว่าถามท่านหมอ เอาข้าวนี่เพิ่นว่าหนึ่งนี่อาจสิแพ้ แพ้ครีมอาบน้ำ อ่าแพ้ครีมอาบน้ำสองมาก็อาจสิ ว่าแพ้อ่า แปลว่าเมียตุชิตผัดมัก มักอันแพ้ มักแพ้แต่ไรมาหั่นนะทุกคนแพ้อากาศอาจสิเป็นน้ำกินนมแม่แน่ เนาะแต่นั่นใดก็ดีทุกคนโอ้มันจะเหลื่อมตาในเด้อทุกคนเพราะว่าแดดส่องพอดีแดดส่องมา นั่นใดก็ ไปกวดเบิ่งก่อนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมัน เพราะว่าอีต้นลูกเวลานอนแล้วเราสงสัยเราคันเรานอนยากมันเป็นผื่นเต็ม ผื่นมันขึ้นนะพี่น้องผื่นแล้วมันขึ้นเต็มหมดกันเลย คือบางทีคะแนนว่าไปมุกก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเรื่องเฮือนน้องไม้ก็สิให้ ทางลุงแก้วเพิ่นดำเนินการเลยเนาะก็วางให้เพิ่นเฮ็ดท่า บัดกลับมาผู้เละก็สิเอาเงินไปจ่ายเพิ่นนะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าเวียกงานการถ่ายคลิปเฮาก็การช่วยเหลือคนก็ไปพี่น้องคือตุสิทธิ์นี่ บัดนี้สังคมหมู่คู่เฮาเฮาก็ อ่าเฮากับปะบ่ได้คือกันพี่น้องเนาะ อ่าน้ำพึ่งเฮือเสือพึ่งป่าเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะ อ่า หมู่คู่ฮักแพงอ่า อาศัยซึ่งกันและกันเนาะอ่ามันหักมีดอกแนวเฮาได้อาศัยกันพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็บ่ฮู้แนมบ่เห็น อนาคตเนาะทุกคนเนาะ โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปก่อนพี่น้องพอ พอกันมื้ออื่นพ่อแหละพี่น้องก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี